เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ 22 กันยายน วันนี้เรามาเริ่มกันที่ควันหลงหลังเกมกับคริสตัลพาเลซเมื่อคืนที่ผ่านมากันเล็กน้อยนะครับกับเรื่องการสร้างโอกาสครั้งสำคัญหรือว่าภาษาบ้านๆของเราคือโอกาสทองโอกาสเข้าเกิน 50% อะไรประมาณนั้นครับซึ่งทางเว็บไซต์ของพรีเมียร์ลีกได้บันทึกไว้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากในช่วง 5 เกมแรกที่ผ่านมาพร้อมกับเก็บได้แค่ 7 แต้มจนจมอยู่โซนกลางตารางนั้นพลาดโอกาสทองไปมากถึง 17 ครั้งด้วยกันครับหรือเฉลี่ยตกนัดละ 3.5 ครั้งที่ควรจะได้ประตูอยู่ที่ทีมรองลงมานะครับอย่างแอสตันวิลล่าลิเวอร์พูลและก็สเปอร์พลาดไปทีมละ 12 ครั้งน้อยกว่าเราถึง 5 ครั้งด้วยกันและยิ่งเมื่อไปเทียบกับทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับพวกเขาเนี่ยพลาดไปแค่ 6 ครั้งเท่านั้นซึ่งการพลาดโอกาสทองแบบนี้แหละครับที่มันซ้อนให้เห็นอย่างชัดเจนบนตารางคะแนนรวมถึงได้แต่บ่นเสียดายกับโอกาสที่ทีมสร้างไม่รู้เท่าไหร่ก็ยิงทิ้งยิงขว้างกันหมดเรื่องนี้หลังจากนี้คงต้องมีการติวเข้มกันมากขึ้นครับรวมถึงเรื่องแท็กติกของโค้ชด้วยเช่นกันที่เมื่อคู่แข่งจับทางได้อย่างในช่วงครึ่งหลังกับพาเลสที่พวกเขาเนี่ยอัดกลางเข้ามาเพิ่มจนทีมเราไปต่อไม่เป็นนั้นเอริค เทนฮากก็ต้องมีไอเดียตรงนี้ไว้แก้ไขด้วยเช่นกันนะครับไม่งั้นเจอสถานการณ์เดิมๆเล่นงานอย่างแน่นอนเราไปต่อกันที่โปรแกรมแข่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาแค่ในลีกนะครับ 5 เกมต่อไปที่ต้องบอกว่าเริ่มตึงมือขึ้นเรื่อยๆแล้วด้วย 5 เกมที่ว่าก็มีดังนี้ครับเริ่มในสัปดาห์หน้ากับการเปิดบ้านรับการมาเยือนของสเปอร์เกมที่ 2 บุกเยือนแอสตันวิลล่าเกมที่ 3 เปิดบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเกมที่ 4 ไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดและเกมที่ 5 เปิดบ้านเจอกับเชลซีครับซึ่งที่ผมอยากจะสื่อก็คือเมื่อเราเจาะลึกลงไปในแต่ละทีมเดี๋ยวนี้ครับไม่ว่าจะเป็นทีมเล็กหรือว่าทีมกลางตารางทั่วไปสามารถยกระดับตัวเองขึ้นมาได้พอสมควรทุกทีมมีระบบการเล่นที่ชัดเจนเป็นของตัวเองนักเตะในแต่ละทีมก็ถือว่ามีคุณภาพทั้งนั้นด้วยนะครับดังนั้นมันก็จะไม่ใช่งานง่ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแน่นอนครับกับโปรแกรมช่วง 5 นัดต่อไปเว้นเสียแต่ว่าเมื่อเราเจอกับทีมแบบพวกโซนตกชั้นทีมน้องใหม่ที่ตอนนี้ก็น่าจะมีสักประมาณ 3 หรือว่า 4 ทีมที่จะเล่นด้วยง่ายหน่อยครับคุณภาพนักเตะก็ไม่ได้สูงนักส่วนนอกเหนือจากนั้นค่อนข้างเหนื่อยอย่างแน่นอนครับแต่ละเกมเนี่ยจะมายิงทิ้งยิงขว้างไม่ได้อีกแล้วรวมถึงการแก้ไขแท็กติกหากว่าผิดพลาดแค่เล็กน้อยก็สามารถส่งผลต่อการแข่งขันได้ทันทีเลยด้วยครับ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากนะครับกับหลากหลายประเด็นหลังเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปเสมอคริสตัลพาเลซ0-0 เมื่อคืนที่ผ่านมาเริ่มกันที่เรื่องผลการแข่งขันครับที่ทางเทนฮากมองว่ากองทัพปีศาจแดงควรจะเช็คบิลเจ้าบ้านพาเลสได้ตั้งแต่ช่วงครึ่งแรกแล้วกับโอกาสที่มากมายแต่ก็ดันไร้ความเฉียบขาดกันเองครับและก็รวมถึงถูกดีนเฮนเดอร์สันประตูเจ้าบ้านงัดซูเปอร์เซฟปัดทิ้งไว้ได้หมดด้วยเอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้เอาไว้ว่า เราควรจะชนะในเกมนี้และผมคิดว่าในช่วงครึ่งแรกเราน่าจะเช็คบิลพวกเขาได้แล้วด้วยซ้ำจากนั้นในช่วงครึ่งหลังมันก็เป็นเกมที่ใกล้เคียงกันมากขึ้นแต่ในช่วงครึ่งแรกเราน่าจะยิงได้1หรือ2ประตูเป็นอย่างน้อยเราเล่นกันได้ดีมากแล้วนะ control เกมไว้ได้หมดโดยสิ้นเชิงเราเล่นกันได้ดีทั้งตอนที่มีบอลและก็ไม่มีบอลด้วยแต่มันก็จะมีอยู่สิ่งหนึ่งก็คือในกรอบเขตโทษที่สามารถชี้ขาดการแข่งขันได้เราน่าจะมีความเฉียบขาดกันมากกว่านี้อย่างในเกมกับไบรตันเราก็น่าจะเสมอหรือว่าชนะได้ด้วยซ้ำเราเสีย3คะแนนในเกมนั้นไปอย่างน่าเสียดายและมาในเกมวันนี้เราก็เสียไปอีก2คะแนนอย่างน่าเจ็บใจทว่าสิ่งสำคัญก็คือเราไม่แพ้ในเกมนี้นี่แหละ มากันที่ประเด็นต่อไปนะครับกับเรื่องของมาคัส แรดฟอร์ดที่เกมนี้ถูก drop เป็นตัวสำรอง ซึ่งก่อนที่เอริค เทนฮากจะให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้นะครับทางเจมี่เรดแนปที่วิเคราะห์บอลให้กับทาง Sky Sports ก็มองว่าแรดฟอร์ดนั้นไม่ควรจะถูก drop ในเกมนี้ครับเพราะว่ากำลังกลับมามีความมั่นใจหลังยิงไป3ประตูจาก2เกมหลังสุดพร้อมกับวิจารณ์เอริค เทนฮากว่าอาจจะไม่ชอบไลฟ์สไตล์ของกองหน้าวัย 26 ปีจึง drop เขาเป็นตัวสำรองหรือจากประเด็นดังกล่าวนี้ครับทางเอริค เทนฮากก็สวนกลับทันทีว่าเป็นแค่การ rotation ไม่มีอะไรอย่างอื่นครับพร้อมกับวิจารณ์ว่านี่เป็นการให้ความเห็นที่บ้าบอมากๆของเจมี่เรดแนปด้วยซึ่งเอริค เทนฮากครับได้ตอบคำถามเกี่ยวกับประเด็นของมาคัส แรดฟอร์ดว่า ผมได้ยินแล้วว่ามีกูรูบางคนเริ่มตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับสถานการณ์ของมาคัส แรดฟอร์ดมันเป็นความคิดที่บ้าบอมากนะและในฐานะคนคนหนึ่งแล้วคุณคงไม่ปกติแล้วล่ะเมื่อคาดเดาในเรื่องที่ไม่รู้ความจริงแบบนั้นผมอยากจะบอกว่าผมมีความสุขในทุกอย่างที่มาคัส แรดฟอร์ดกำลังทำอยู่กับเราในตอนนี้และเหตุผลมันก็มีแค่เรื่องของการ rotation เท่านั้นที่มีการเปลี่ยนแปลงเขาเป็นตัวสำรองเนี่ย มาต่อกันที่จังหวะที่กำลังเป็นที่พูดถึงในเวลานี้นะครับกับลูกพุ่งสกัดบอลของลิซันโดร มาร์ติเนสใส่ทางไดจิคามาดะนักเตะของทีมเจ้าบ้านพาเลสซึ่งจังหวะนี้เทนฮากก็ยอมรับนะครับว่าลีชาเนี่ยสมควรจะได้รับใบเหลืองแต่เขาก็มั่นใจว่ากองหลังชาวอาร์เจนไตน์พยายามจะเล่นบอลมากกว่าคนครับด้วยเทนฮากได้ระบุถึงประเด็นนี้ว่ามันเสี่ยงมากนะแต่เขาคงมั่นใจว่าจะโดนบอลโดยไม่ถูกคู่ต่อสู้มากกว่าดังนั้นมันสมควรแล้วที่จะเป็นแค่ใบเหลืองนะแต่เขาก็ไม่ควรจะเล่นแบบนั้นจริงๆจังหวะแบบนี้อันตรายเกินไปเพราะหากพลาดขึ้นมาทีมก็ลำบากแน่นอน ประเด็นต่อมาครับพูดถึงผลการแข่งขันที่จบด้วยสกอร์ 0-0 ซึ่งทางเทนฮากก็ยอมรับว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากผลงานของผู้รักษาประตูทั้ง2ทีมได้แก่อังเดรโอนาน่าและก็ดีนเฮนเดอร์สันที่ต่างโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งคู่ครับซึ่งเทนฮากได้กล่าวถึงประเด็นนี้ว่ามันเป็นเรื่องยากมากๆที่ผู้รักษาประตูอยู่ตรงนั้นในจังหวะที่ควรจะเป็นประตูอังเดรโอนาน่ามีการเซฟที่ยอดเยี่ยม2ครั้งติดในจังหวะเดียวกันมันเป็นจังหวะที่ยากสำหรับผู้รักษาประตูเลยนะและเขาก็สามารถช่วยเหลือทีมเอาไว้ได้กับจังหวะนั้นส่วนดีนเฮนเดอร์สันของคริสตัลพาเลสเขาก็มีเกมที่ดีมากเช่นกันวันนี้เขาต้องอยู่ในเกมตลอดขณะที่โอนาน่าต้องพยายามรักษาโฟกัสและก็โชว์ผลงานในช่วงเวลาที่เหมาะสมซึ่งเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยม เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของอังเดรโอนาน่าหลังเกมกับคริสตัลพาเลสกันบ้างนะครับโดยทางนายด่านชาวหมอผีก็ยอมรับเลยว่าสุดเซ็งไม่น้อยครับที่ทีมไม่สามารถเก็บ 3 แต้มกลับบ้านได้สำเร็จ ทั้งที่มีโอกาสมากมายก่อนสุดท้ายทำได้แค่แบ่งแต้มแถมก็ยังเกือบโดนทีเด็ดเจ้าบ้านช่วงท้ายเกมแล้วด้วยนอกจากนี้ครับโอนาน่าก็ยังยอมรับว่าการโชว์เซฟ 2 ครั้งติดของเขาที่ช่วยทีมรอดพ้นการเสียประตูได้นั้นเป็นการเซฟที่ดีครับแต่มันก็ไร้ค่าเมื่อสุดท้ายทีมได้แค่ผลเสมอกลับบ้านซึ่งนั่นไม่ใช่สิ่งที่โฟกัสกันไว้ตั้งแต่แรกนั่นเองครับด้วยอังเดรโอนาน่าได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมถึงประเด็นดังกล่าวกับทาง Sky Sports ว่า กับจังหวะ double save ของผมนั้นถือว่าดีนะแต่ผมก็ไม่คิดว่าเป็นเรื่องสำคัญเท่าไหร่เพราะพวกเราไม่สามารถคว้าชัยชนะออกมาได้พวกเราเป็นสโมสรใหญ่และเมื่อเราลงแข่งที่ไหนก็ตามพวกเราก็มีเป้าหมายในการคว้าชัยชนะเท่านั้นและในเกมนี้เราทำไม่สำเร็จแต่ผมก็มีความสุขกับการทำงานการเสียสละของเพื่อนร่วมทีมเพราะว่าผมคิดว่าพวกเราดีกว่าพวกเขาพวกเรามีโอกาสมากมายแต่ก็โชคร้ายที่ทำประตูไม่ได้มันเป็นเรื่องยากที่กลับออกมาด้วย1คะแนนในเมื่อเราสมควรเป็นฝ่ายชนะมากกว่าด้วยซ้ำพูดตามตรงว่าทีมของเราสมควรจะได้ประตูในเกมนี้เป็นอย่างมากผมคิดแบบนั้นแต่บางครั้งในเกมฟุตบอลคุณก็ไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้พวกเราลงสนามมีโอกาสมากกว่ามากกว่ามากๆแต่ผมก็ยังเชื่อมั่นในเพื่อนร่วมทีมเสมอนะวันนี้เรายิงชนคาน2ครั้งแต่ก็หวังว่าเกมต่อๆไปโชคจะเข้าข้างพวกเราบ้างและก็ยิงประตูได้อย่างมากมาย เรามาปิดท้ายกันที่รายงานกับความสนใจในตัวคริสริกกองกลางวัย 17 ปีของสโมสรซันเดอร์แลนด์นะครับซึ่งเจ้าตัวนั้นขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมแมวดำแบบเต็มตัวในซีซั่นนี้พร้อมกับลงสนามทุกเกมตั้งแต่เปิดซีซั่นมาโดยเจ้าตัวนั้นก็ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในอังกฤษและก็รวมถึงหลายๆทีมทั่วยุโรปอีกด้วยนะครับและด้วยเหตุนี้ครับทางแกรมเบลลี่นักข่าวของทางไนตี้มินก็มีการระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ก็ส่งทีมงานแมวมองตามดูฟอร์มการเล่นของแข้งดาวรุ่งรายนี้ตั้งแต่ปีก่อนก็ได้ส่งรายงานความประทับใจในฝีเท้าของคริสริกให้กับทางคริสโตเฟอร์วีเวลผู้อำนวยการฝ่ายสรรหานักเตะเข้าสู่สโมสรแล้วเพื่อทำการประเมินขั้นตอนต่อไปอย่างละเอียดมากขึ้นครับโดยทีมแมวมองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มั่นใจว่าดาวเตะวัย 17 ปีรายนี้จะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นกองกลางที่ดีสุดของทีมได้เหมือนอย่างรอยคีนและกับไบรอัน ร็อบสัน 2ตำนานของทีมในการคุมแดนกลางและสโมสรนะครับก็ไม่อยากจะพลาดการคว้าตัวเหมือนที่เคยเกิดขึ้นกับจูดเบลลิงแฮมสมัยที่นักเตะกำลังตัดสินใจย้ายออกจากเบอร์มิงแฮมซิตี้ก่อนเลือกไปยังดอร์ทมุนด์ทั้งที่ตัวนักเตะเข้ามาเดินทัวร์รอบๆสโมสรไปแล้วและก็มีการเจรจากันคืบหน้าไปมากแล้วนั่นเองครับ และนี่ก็เป็นข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบค่ำประจำวันที่ 22 กันยายนนะครับหากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ